ผมกลับมาอีกครั้งครับที่สะพานประวัติศาสตร์ สายทางที่จะไปสงขลาครับเป็น สะพานรถไฟเก่าแก่ ก็เลิกใช้มานานแล้วนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2521รู้สึกว่าประมาณ40กว่าปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ ปรับปรุงเป็นสถานที่ ถ่ายรูปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับย้อนรอยประวัติศาสตร์ สะพานรถไฟ ข้ามคลองน้ำน้อยนะครับตรงนี้คือคลองน้ำน้อย มีบรรยากาศ ผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วที่นี่เมื่อประมาณ หลายเดือนแล้วครับตอนนี้กลับมาแล อีกสักครั้งตอนนั้นผมมาเขากำลังปรับปรุงสถานที่นะครับให้เป็นที่ ท่องเที่ยวแล้วก็มีตลาดด้วย ผมมาตอนนั้นตรงนี้ยังไม่มีรั้วไม้นี่ที่นะครับ นี่ก็เป็นสะพานเล็ก เก่าแก่นะครับทางที่จะไปสงขลา จากชุมทางหาดใหญ่ไปสงขลาครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางผ่านนะครับก็มีต้นไม้ร่มรื่นให้นั่งพักผ่อน ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็น เมื่อก่อนเป็นรางรถไฟเก่านะครับเป็นทางรถไฟ ที่เขาตั้งรางนะครับตรงนี้ มาจากชุมทางหาดใหญ่นะครับ นี่ที่เป็นเนินดินด้านนู้นเป็นลาดครับเขา ตอนนั้นผมมาเขายังไม่ทำที่ตอนนี้ก็ทำลาดแล้วแต่ว่า ผมไม่รู้ว่ามีวันไหนมั้ง ตรงนู้นก็เป็นไฟแดงครับตอนนู้นกาญจนาวานิช นี่ครับ ฟังก้าก้าวหาดใหญ่ครับ ก็ตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับมณฑปนะครับ มณฑป วิหารพระพุทธมงคล บพิตรนะครับ นี่ครับ ผมยืนอยู่บนเส้นทางรถไฟประวัติศาสตร์สายสงขลานะครับเลิกใจมาหลายสิบปีแล้ว ตรงนี้เป็น สะพานเหล็กข้ามคลองน้ำน้อย มีจุดใต้รูปนะครับแต่ว่าปกติก็ ไม่ค่อยมีคนมาแล้วครับเพราะว่าตั้งแต่เขา มีโรคนี้ ก็เขาหยุด ปรับปรุงไปพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า น่าจะ ไม่ค่อยมีคนมานานเลยนะ ตั้งแต่ตอนที่ผมมาตอนนั้นก็กำลังปรับปรุง นี่ก็ยัง กำลังทำนะครับแต่ว่า กลางวายังไม่เสร็จ มีศาลา ตรงโน้นมีจุดใต้รูปสะพานรถไฟสายประวัติศาสตร์บ้านตุงใหญ่น้ำน้อย มีสะพานไม้นะครับเดินมาขึ้นมาบนทางรถไฟเขาตรงนี้ ก็น่าจะทำเป็นจุดใต้รูปนะแต่ยังทำไม่เสร็จนะครับ เดินมาได้นะแต่ว่ารู้สึกจะ ไม้จะปุกแล้ว นี่ครับสะพานเล็ก เล่ลงรอยนะครับนานจังแล้ว เส้นทางที่จะไปท่านีสงขลาครับ ในสมัยก่อน เลิกใจมาหลายสิบปีแล้วครับตั้งแต่พ.ศ. 2521รู้สึกว่าถ้าผม จำไม่ผิด ด้านโน้นเป็นคลองน้ำน้อยครับ ผ่านข้ามคลองน้ำน้อย ก็ทำทางเดินไว้ให้เราไปใต้รูปกลางปานได้ มีดอกไม้จำลองครับ นี่ ก็เดินมากลางสะพานครับมีทางเดินไว้ให้ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับตรงนี้ เป็นสะพานเล็กสะพานที่ยาวเหมือนกัน ผมเดินมาถึงกลางป้านแล้ว ด้านนี้ ก็ตั้มที่ยกโยไว้นะครับ ก็เป็นคลองน้ำน้อยครับ ด้านล่างก็จะมีเรือ แต่ว่าผักตบเยอะมาก ก็ผักตบจะว่าเยอะมาก ต่างนู้นก็มาได้ครับเขาทำสะพานข้ามมาฝั่งนี้ได้ ตรงนี้เป็นตลาด มาย้อนรอยรำลึกเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สายเขา จาก หาดใหญ่ไปสงขลานะครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็เอาร่างออกไปหมดแล้วครับ แต่ยังมีร่างลงเรืออยู่ รู้สึกว่าจะอยู่ช่วง ประมาณตรงนู้น จะมีร่าง ที่ยัง ลงเรือให้พอได้เราได้เล่ได้ ก็มาเก็บบรรยากาศอีกครั้งหลังจากที่ผมเคยมาแล้วประมาณ 2-3 เดือนก่อนหรือว่า4 เดือนก่อนนะครับกับสะพานประวัติศาสตร์ เส้นทางรถไฟสายเก่าทางที่จะไปสงขลาข้ามคลองน้ำน้อยนะครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ สร้างปรับปรุงอะไรไปมากมายนะครับ ก็คงหยุดทำอยู่ตอนนี้ นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับผม เวลาไปเที่ยว ชอบใต้รถไฟชอบใต้ที่ เที่ยวต่างๆครับ อย่าลืมฝากกดติดตามครับผมสวัสดีครับ